ครับ สวัสดีครับผม โอ้ย นี่ก็ลืมเอาเป็นวิทยาทานให้ครับ วิธีเอาโบกส้วมลงผู้เดียวครับ ลงไปสองโบกแล้วนะครับ นี่ขุดสี่โบก โบกสี่คือลงครึ่งหนึ่งครับ ลอย เป็นโบกลอย เนี่ยสิ แล้วอีกสองโบกครับ อีกโบกหนึ่งได้เฮ็ดเบิ่งครับวิธี ก็คือมีอุปกรณ์ก็คือมีคานครับ คานใส่ไม้ไผ่ไม้หยังก็ได้ครับ ไม้ที่มันแข็งแกร่งดีครับ ครับว่าแข็งจักหน่อยครับว่าเอาโบกส้วมเฮาได้ครับ โบกสองยังอยู่สองอัน นี่ก็เฮ็ดคาเฟ่ คาเฟ่อยู่หน้า แล้วก็ได้ขุดส้วมไว้ให้ลูกค้าเขาครับ หน้าเขาขามเฮา เดี๋ยวผมสิเอา โอ้ หลายอย่าง เดี๋ยวสิเอาโบกส้วมลงเลยครับ โบกที่สาม เดี๋ยวเบิ่งวิธีเฮ็ดผู้เดียวก็เฮ็ดได้ครับ แต่อุปกรณ์ต้องถึงหน่อย ก็บ่ถึงหรอก มีแค่เชือกครับ ไม้ครับ นะ น้องภูมิ ภูมิถือกล้องให้พ่อด้วยไหมเนาะ เดี๋ยวเอาบรรยายไปนำเด้อ
ครับ
เดี๋ยวเราจะเอาโบกส้วมมาก่อน
ตอนนี้นะครับ เราจะเอาโบกส้วม อันนี้ก็เป็นรูนะครับ อันนี้ขุดเอานะ ใช้ไม้อย่างนี้ครับ ค่อนอย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ใช้เชือกครับ ถ้าจะขุดต้องใช้เสียมครับ แล้วก็เอาตะปูมาตอกครับ ใช้ที่ขุดขุดเลยครับ ขุดตรงนี้ครับ ประมาณ
ครับ เดี๋ยวเราจะเอาโบกที่สามลงให้เบิ่งนะครับ เพราะว่าโบก 1 กับโบก 2 เขาลงไปแล้ว ลืมคิดว่าถ้าได้คลิปให้เพื่อนๆเบิ่ง เขาก็สอดเชือกคือเอาครับ ครับเนี่ย ได้เชือกก็ประมาณนี้ก็ได้นะครับ ก็ถือว่าไม่เกินไป ถือว่าใช้ได้ สอดฮูที่เขาเจาะไว้นะครับ สี่ฮู สอดฮูตรงข้ามกัน ดูสิ มัดเงื่อนจะไม่แก้ได้ยังไง จะสอดนี่ครับ ประมาณนี้ครับ ดู มันก็สิ ไม้อันนึง ไม้นี่เขาจะค้างไว้นี่ก็ได้ ว่า อันนี้เขาสิถอยมาพี้ก่อน เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้ในการเป็นอันนี้ นี่เขาก็พันเลยครับ พันเลย พันเลยสิครับ บ่ต้องมัดเลยครับ พันเลย พันไปใส่ม้วนตัวมากเลย แล้วเราก็ค่อยไขออก ประมาณนี้ก็ได้ครับ โอเคครับ ได้ครับ ได้ ได้ ถือว่าได้ พี่ภูมิรอดึงขึ้นออกเหมือนเดิม รอดึงไม้ออกนะ
ถ่ายเดี๋ยวไม่อยู่ใช่ไหม
ถ่ายไม่อยู่นะ เดี๋ยวค่อยดู เนี่ยครับ เฮาสิเอาไม้ค้างไว้นะลูก นี่ครับ ค้างไว้ก่อน ค้างไว้ มันตรงทุ่นแรงเฮา เฮาสิไปยกขึ้นให้มันลอย แล้วลูกชายก็ดึงออก มันสิไหลออกมาอยู่สื่อกลางพอดีครับ ไหลจังเบิ่ง ฮะ โอ้ เมื่อย เสียงเศร้า เสียงเศร้าสิดังหน่อยครับ เมื่อย เราจะหามุมให้เพื่อนได้ดูกัน มุมไหนดี เอามุมนี้แล้วกัน จะได้เห็น
เดี๋ยวไม้มันไม่เด้งขึ้น ต้องใช้
อ่ะ พี่ภูมิรอดึงไม้ออกนะลูก โอ้โห หนักแล้วเว้ย อันนี้เริ่มหนักแล้วว่ะ เอ้า พี่ภูมิ ลองได้ไหม ลองเลย ดึง มันก็จะลงไปเสร็จแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ละอันมันก็สิลงไปบ่ตรงหรอกครับ ประมาณนี้แหละ แต่อันนี้ถือว่าบ่ตรง มันแฮงแล้วครับ สามโบกผู้เดียว จริงๆ มันก็บ่ขี้ร้ายไปเลย <laughs> เบิดกำลัง เอาก็ขยับมัน อ่ะ ถือ พี่ภูมิ มันถือก็ได้ เอาวางไว้นี่แหละ พ่อจะลงไป โยกมัน เออ
หนูจะหันกล้องไปหาพ่อ
นะครับ มันก็บ่เห็นยากครับ เพราะว่าเขาขุดกว้างอยู่แล้ว มันก็ประมาณนี้ ให้เพื่อนดู เอาปวดชื่อเลย เชือกเงื่อนเลยครับ แกะเสือกเลย เนี่ย แกะเสือกเลยครับ โอ้
28 29
ได้ละ สามโบกแล้ว เอาให้เพื่อนดู
33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43
มาแล้ว สต็อปเลย
46
โอเคครับ จบคลิปแค่นี้แล้วกัน
นี่ครับ เนี่ย มันดู มันนับถึง 50
ก็แล้วจบคลิปกันแค่นี้นะครับ สำหรับการที่การเอาโบกส้วมลงผู้เดียวนะครับ เพื่อเป็นเทคนิคให้ผู้ใดอยู่นาผู้เดียวอยากให้ส้วมขุดจักสองโบกสามโบกกันเลยครับ อยู่นา พอดีเขาจะเป็นคาเฟ่ เราได้ใช้หลายโบกจักหน่อย โอเคครับผม จบคลิป บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับผม มีคลิปใหม่ๆเราจะเอาลงนะครับผม ติ๊ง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 ตรงไหน กดตรงไหน <laughs> โอเค บ๊ายบายครับผม บรรยากาศหน้าห้องยามแลงครับ